สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับเครื่องเล่นเพลงเพลินใจนะครับ ในสีใหม่ที่เป็น Second Edition นะครับ เป็น สี Metallic นะครับ Silver Metallic ให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้จะ body จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัว หน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นตัว วัสดุที่เป็น เอ บี เอส แล้วก็ลงสีเงิน Metallic นะครับ ต้องขอบคุณคุณ โจโปสเตอร์นะครับที่อนุญาตให้ใช้เพลงนี้มาสาธิตนะครับในใน Second Edition เนี่ยเราสามารถปรับหน้าจอได้หลายโหมดนะครับ เช่น เราจะปรับเป็น วี ยู meter ใน หน้ากากที่เป็น รูปหน้าปัดสีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน หรือเราจะเปลี่ยนเป็นภาพปกก็ได้นะครับ เพลงหมอกนะครับ รวมถึงจะเป็น ในเวอร์ชั่นแรกที่เราเปิดตัวไปก็จะเป็นตัว วี ยู meter หน้าปัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหน้าหน้าปัดสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้งานได้นะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นกาก วี ยู meter ให้เป็นสีฟ้า สีดำ หรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเกรดตัวหน้าหน้าปัดออกมาให้เพื่อนๆได้เล่น แบบ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ ราคาก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม่แพงเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้แล้วก็เสียงคุณภาพเสียงดีมาก เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงหมอกของ คุณโจโปสเตอร์นะครับ ที่ขอขออนุญาตแล้วก็ พี่โจโปสเตอร์เนี่ยก็ใจดีมากๆให้เรามาเปิดเพลงนี้สาธิตในการโชว์ได้ เดี๋ยวเชิญรับฟังกันเลยครับ
หมอกเทาขาวลอยเลียบราวขอบฟ้า เคลื่อนคลุมเข้ามาซับเย็นชุ่มช่ำอยู่เพียงแค่ไม้มือจับ กลับเหมือนมีกลมนต์ดำ เอื้อมคว้ามือกำได้แต่ว่างมา หมอกเทาขาวมัวชั่วยามก็หาย ค่อยเลือนเคลื่อนคลายลับไกลลิบลา จากแรงสาดแสงทองขับกลับฟื้นตื่นมนมายา ปลอบขวัญชีวาอิงฟ้าอุ่นไอ อยู่ใน วังวน มืดมอ คล้ายคนคอยหลอกยอกย้อนวันไหว หนึ่งคำสัญญารักษาไม่ได้ หมอกไรรูปกาย คนไร้วจี หมอกเท่าขาวคอยวนเวียนให้เห็น บอกใจขอเป็นแสงทองริบหรี่ จะเพียงแค่ไม้มองดู ให้รู้ว่าใจดวงนี้ แรกรักเคยมี แล้วมาเลือนไป อยู่ในวังวน มืด
ครับผมและนี่ก็คือตัว เครื่องเล่นเพลงเพลินใจนะครับ กับหน้าจอ วี ยู Meter นะครับ เพลงหมอกนะครับ ในอัลบั้ม เพลงอภิรมย์สองของคุณโจโปสเตอร์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่พี่โจโปสเตอร์อนุญาตให้ผมมาเปิดในวันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์ตัวเพลินใจก็ สามารถแสดงภาพปกได้นะครับ แล้วก็แสดง วี ยู Meter ได้ ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็รุ่น Second Edition มีเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้ทำเป็นตัว สี Silver Metallic นะครับ สีเงิน Metallic แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ชัดๆนะครับ หรือว่าสีดำที่เป็นดำ มุกนะครับ ก็สามารถเลือก ให้เราทำสีได้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ